แต่เบื้องต้นกันเลยนะครับเรามาดูเรื่องของอุทกภัยในช่วงนี้ซึ่งเกิดขึ้นกับเมืองไทย
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะแต่เพียงภาคเหนือครับแต่ยังมีที่ภาคใต้กันด้วยสาเหตุเป็นเพราะว่าอะไรและส่วนนี้ไม่มากก็น้อยครับเวลาที่มีเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งทำให้เราจะต้องหันกลับไปคิดครับว่าแผนจัดการน้ำที่บ้านเรานั้นควรจะเดินหน้าอย่างไรหลังจากที่ก่อนหน้านี้เลยหลังจากช่วงน้ำท่วมปีห้าสี่เคยมีแนวคิดแบบนี้มาแล้ว
แต่ดูเหมือนว่านักวิชาการบอกไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ เรื่องนี้ดรอนุสรณ์ธรรมใจนะคะคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะแล้วก็เป็นอดีตกรรมการสภาวิจัยแห่งชาติสาขาเศรษฐศาสตร์นะคะพูดถึงเรื่องของปัญหาน้ำท่วมในบ้านเรานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ารัฐบาลนะคะปล่อยให้ปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งนะคะซึ่งเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาที่แตกต่างกันแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นซ้ำซากทุกปีแบบนี้มลพิษทางอากาศก็เกิดขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเหตุการณ์เหล่านี้เกิดต่อเนื่องกันถ้านับรวมแล้วราวๆสักสี่เดือนต่อปีค่ะจะส่งผลนะคะต่อภาพรวมของเศรษฐกิจแล้วก็คุณภาพชีวิตอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวโดยประเมินเบื้องต้นนะคะผลทางเศรษฐกิจที่ทางด้านดรอนุสรณ์ประเมินไว้เนี่ยจะสร้างความเสียหายได้มากกว่า หนึ่งแสนล้านบาทต่อปีทีเดียวนะคะแล้วก็มีความไม่มั่นใจด้วยนะคะว่าจะสามารถบริหารจัดการเรื่องของอุทกภัยการจัดการน้ำท่วมขังหรือแม้แต่การจัดการน้ำทั้งระบบได้นะคะแล้วก็เริ่มมีความวิตกกังวลนะคะว่าความเสียหายจะไม่ได้ส่งผลเฉพาะเศรษฐกิจเท่านั้นแต่ว่าส่งผลต่อชีวิตการเป็นอยู่รวมถึงการทำงานแล้วก็ความเสี่ยงที่จะสูญเสียรายได้และทรัพย์สินแบบที่เคยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือไม่รวมถึงวิธีการในเตรียมรับในการเตรียมรับมือในวันนี้เพราะว่าน้ำท่วมมาแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องเตรียมรับมือเนี่ยควรจะจัดการอย่างไรให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะทีนี้หากย้อนกลับไปนะคะปัญหาที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ของบ้านเราคือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมขังในหลายพื้นที่รวมถึงที่กรุงเทพมหานครค่ะซึ่งก็มีงานวิจัยของ Greenpeace นะคะที่ดร.อนุสรณ์บอกว่าเขาเคยทำเอาไว้บอกว่า เจ็ดถึงแปด ปีข้างหน้าเนี่ยมีคำเตือนนะคะว่ากรุงเทพมหานครอาจจะจมทะเลสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจสังคมได้อย่างรุนแรงถ้าไม่ทำอะไรเพื่อป้องกันตั้งแต่ตอนนี้อย่างจริงจังนะคะดร.อนุสรณ์บอกว่าจริงๆแล้วค่อนข้างเป็นห่วงค่ะว่าถ้ากรุงเทพมหานครเนี่ยจมทะเลในอีก เจ็ดถึงแปด ปีข้างหน้าสิ่งก่อสร้างทั้งหลายโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเสียหายหนักแน่นอนนะคะและถ้ากรุงเทพมหานครจมอยู่ใต้น้ำไม่มีใครสนใจศึกษาการทรุดตัวลงของกรุงเทพมหานครแล้วก็การเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลก็จะไม่มีการเริ่มต้นลงทุนอย่างจริงจังเพื่อป้องกันและนั่นจะทำให้กรุงเทพและปริมณฑล อาจจะเกิดความเสียหายอย่างหนักนะคะแล้วก็พื้นที่มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรุงเทพมหานครก็อาจจะได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นงานวิจัย Greenpeace ค่ะก็เลยประเมินนะคะว่าความเสียหายของระบบเศรษฐกิจเนี่ยจะสูงถึง สิบแปดล้านหกแสนล้านบาทนะคะหรือว่า สิบ แปดจุดหก ล้านล้านบาท และสิ่งนี้จะกระทบประชากรถึงกว่า สิบล้านสี่แสนห้าหมื่นคนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าไปลองติดตามนะคะ งานวิจัยจากนักวิชาการ ไม่ว่าจะในแล้วก็ต่างประเทศก็พูดชัดนะคะ ว่าจริงๆพื้นที่กรุงเทพมหานครมีความเสี่ยงมากทีเดียวนะคะ เพราะว่าทั้งพื้นที่ก็ต่ำลงทุกปีนะคะ แล้วก็น้ำทะเลก็หนุนสูงทุกปี สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้มีความเสี่ยงที่จะจมน้ำได้ แล้วก็อาจจะมีตัวเลขที่แตกต่างไปบ้างก็บอก เจ็ดถึงแปด ปีอย่างที่ดรอนุสรณ์ยกตัวอย่างกรีนพีซนะคะ แต่บางงานวิจัยก็บอกว่าอาจจะใช้เวลาหลายสิบปี แต่อย่างไรก็ตาม เราน่าจะเลี่ยงปัญหานี้ได้ไม่ง่ายนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือจะป้องกันอย่างไรล่ะค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือและก็ภาคใต้ด้วยเนี่ยครับทำให้หลายคนตั้งคำถามบอกว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกันแล้วในเชิงของการบริหารจัดการน้ำนี้เนี่ยส่วนนี้มีความแตกต่างกันไปจากมหาอุทกภัยปี ห้าสี่ นั้นมากน้อยอย่างไรกันบ้างนะครับพูดคุยประเด็นนี้กันนะครับกับทางด้านของกรรมการและผู้เชี่ยวชาญเรื่องการจัดการน้ำของบริษัททีม Consulting Engineering and Management หรือว่าทีมกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับซึ่งขณะนี้อยู่กับเราในสายแล้วนะครับคุณชวลิตจันทรัตน์ครับคุณชวลิตสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเปิลครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชวลิตครับ
ค่ะคุณชวลิตสถานการณ์ในช่วงของการน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ช่วยประเมินให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นสถานการณ์ที่ผิดปกติไปอย่างไรความเสียหายความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาน่าจะออกมาได้กี่ซีนาริโอบ้างคะ
ก็ เริ่มจากตัวข้อมูลน้ำทั้งหมดก่อนนะครับว่าฝนนะครับฝนที่ตกในภาคเหนือ นับถึงวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่นะครับก็ยังต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยนะต่ำกว่าปีเฉลี่ยอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนั้นในภาคเหนือในภาคอีสานเองนะก็ต่ำกว่า ปีเฉลี่ยนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองภาพรวมของตัวเรียกว่าปริมาณฝนทั้งหมดนี่นะครับก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าปกตินะเท่ากับปีเฉลี่ยด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้เองอิทธิพลของลานิญายังไม่มานะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
อิทธิพลของลานิญานี่จะเลื่อนออกไปเป็นเดือนกันยายนนะครับประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คืออิทธิพลของลานิญานี่ไม่ได้รุนแรงอย่างที่คาดการไว้นะครับคือคาดการไว้มาตลอดทุกเดือนนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานี่เองนะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแนวนะฮะเรื่องตัวเลขและการคำนวณต่างๆเนี่ยก็พบว่าตัวลานิญานี่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็นลานิญาปานกลางนะครับไม่ได้เป็น
อืม
ลานิญาแบบแรงนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณฝนนะอันที่หนึ่งที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือปัจจุบันนี่ปริมาณฝนที่อยู่ในเกณฑ์ปกตินะจะน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยยกเว้นภาคตะวันออกนะครับ คราวนี้ภาคภาคตะวันออกเองก็ไม่ไม่ได้มากนะมากกว่าเกณฑ์ปกติประมาณร้อยละเจ็ดนะครับคราวนี้มานึกถึงว่าเอาถัดมาแล้วกันยานี่ลานิญาจะมาเสริมฝนใช่ไหมบอกถูกต้อง นะแต่เสริมก็คงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่คาดการไว้เดิมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วนะภาวะเอ่อเรียกว่าน้ำมากนะน้ำมากอย่างนี้นะครับก็คงจะไม่เกินเกณฑ์ของปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ขอให้ย้อนกลับไปดูนะของปีที่แล้วน้ำน้อยปีก่อนนั้นนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะเจอสภาวะการแบบนั้นนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับประเด็นที่สองว่าเอ๊ะทำไมปีหกห้าบริเวณที่เกิดเหตุก็ไม่ได้
อืม
เป็นบริเวณนี้นะหมายถึงว่าไม่ใช่แถวเชียงรายไม่ใช่น่านตอนบนนะที่น่าห่วงกันตอนนี้ก็คือไม่ใช่สุโขทัยนะครับสุโขทัยนี่เป็นนะปีหกห้าก็เหมือนเหมือนกันเลยนะสภาวะเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นก็เนื่องมาจากว่าเวลาช่วงเดือนกรกฎาคมนี่นะครับร่องฝนร่องความกดอากาศต่ำนี่ไปอยู่ในประเทศจีนและประเทศลาวนะครับ
ค่ะ
ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็หลังวันแม่นะครับก็พบว่าประมาณวันที่สิบห้า สิบหกเนี่ยครับ หย่อมนะฮะหย่อมความกดอากาศต่ำเลื่อนลงมาแล้วก็แนว มรสุมนะครับแนวมรสุมก็คือในส่วนของร่องฝนที่ฝนตกมากๆเนี่ยครับกลับเข้ามาอยู่ในประเทศไทยพาดผ่านภาคเหนือตอนบนนะครับแต่ว่ายังไม่พาดผ่านภาคอีสานเนื่องจากว่ามีหย่อมความกดอากาศต่ำที่พม่ากับที่เวียดนามนะยังดึงไว้นะครับคราวนี้ไอ้สองก้อนนี่สำคัญนะครับเพราะว่า
อืม
เขาดึงไว้นี่ให้คงตัวนะครับร่องความกดอากาศต่ำร่องฝนที่ฝนตกหนักนะครับก็คงตัวตัวอยู่บริเวณแถบที่เรียกว่าภาคเหนือตอนบนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยครับว่าตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเป็นต้นมานี้นะครับสามวันนี้ฝนตกนะฝนตกในแถบภาคเหนือตอนบนนี่อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะทุกพื้นที่เลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตรเลยจะเห็นว่าเป็นแถบไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณถ้าเชียงใหม่ก็แถวแม่อายแถวฝางแถวชัยปราการถ้าเป็นเชียงรายก็ตั้งแต่ตัวเมืองเชียงรายขึ้นไปถึงเชียงแสนถึงแม่สายนะครับแล้วก็ตัวแพร่ก็เป็นแพร่ตอนบนนะจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเป็นพะเยาโดยซ้ำไปนะครับแล้วตัวน่านก็ตั้งแต่อำเภอเมืองขึ้นไปท่าวังผาถึงชายแดนเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นพฤติการที่เรียกว่าเนื่องจากร่องฝนนะคงตัวอยู่นะคงตัวอยู่เนื่องจากมีการดึงกันนะครับของหย่อมความกดอากาศต่ำพม่าและเวียดนามนะก็เลยไม่ได้เลื่อนมานะปกติในทุกสัปดาห์เนี่ยก็จะเลื่อนต่ำลงมาเป็นรายจังหวัดนะครับตอนนี้จริงๆก็น่าจะมาถึงสุโขทัยแล้วนะฮะซึ่งก็ก็ไม่ดีอยู่ดีนะครับเพราะ
ครับ ครับ
อืม
สุโขทัยวันนี้น้ำเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นนั้นก็ถือว่าเป็นภาวะที่เรียกว่าฝนตกติดต่อกันโดยเฉพาะยิ่งในวันที่ยี่สิบและวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับฝนตกในพื้นที่ที่ผมเรียนนี้
อืม
อืม
สองร้อยมิลลิเมตรนะฮะบางพื้นที่นี่ถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรอันนี้ถือว่าสูงมากเลยครับเพราะว่าตกมาบนความชุ่มฉ่ำนะบนพื้นดินที่มีความชุ่มฉ่ำมีน้ำ
อืม
ครับ
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตกออกมาสองร้อยมิลลิเมตรสองวันนี่ก็ไปเพิ่มปริมาณน้ำตกเท่าไหร่ก็ไหลเป็นน้ำเท่านั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในพื้นที่สูงชันแบบภาคเหนือนี้นะครับน้ำจะไหลลงมาอย่างรวดเร็วนะ
อืม
อืมอืมอืม
ฮะแล้วก็ ลุ่มน้ำนี่ก็จะถูกกัดเซาะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นโคลนคลักเลยนะครับ
ครับ ผมขออนุญาตถามแบบนี้ครับคือถ้าเกิดบอกว่าปริมาณน้ำไม่ได้มากเพราะว่าจำได้ว่าปีห้าสี่เนี่ยมีพายุสิบห้าลูกอันนั้นมากเป็นพิเศษครั้งนี้ไม่เหมือนกันนะครับทำไมจึงเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันแบบนี้และขณะเดียวกันในเชิงโครงสร้างพื้นฐานมีอะไรบ้างที่เป็นข้อน่าห่วงกังวลบ้างไหมครับ
อืม
ครับก็เราเห็นสภาวะอย่างนี้เราก็ค่อนข้างเป็นห่วงนะฮะหลายหลายคนเลยนะครับแต่ว่าถ้าหากวิเคราะห์เชิงสถิตินะครับ คาบการเกิดของมันนี่สามสิบปีนะฮะไม่ไม่ได้สูงเป็นร้อยปีเหมือนกับของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะนี่ประเด็นเรื่องน้ำฝนนะครับคราวนี้ประเด็นเรื่องน้ำท่านะฮะประเด็นเรื่องน้ำท่าเนื่องจากว่าสุโขทัยเป็นที่ลุ่มต่ำนะครับน้ำที่มาจากตั้งแต่พะเยาผ่านแพร่ลงมานะฮะตั้งแต่เมืองงาวผ่านแพร่ลงมานะก็มาอยู่ที่สุโขทัยหมดเลยนะครับ
อ่า ครับ
อืม
ดังนั้นที่ <coughs> กรมชลประทานเองก็พยายามที่จะผลักน้ำนะผลักน้ำส่วนหนึ่งออกไปทางน่านนะคลองยมน่านซึ่งก็ไปทำให้บริเวณคลองเนี่ยซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยพังเสียหายขึ้นมานะครับเมื่อเมื่อวันเสาร์นะนั่นก็เป็นผลเสียนะครับแล้วน้ำก็ยังอัดเอ่อสูงอยู่นะครับเมื่อคืนวันเสาร์ต่อกับเช้าวันอาทิตย์เนี่ยครับน้ำก็เริ่มไหลล้นขันกั้นน้ำของสุโขทัยบางส่วนนะจะเห็นว่าพื้นที่เกษตรนี่เสียหายนะครับส่วนพื้นที่เมืองนี่ยังรักษาไว้ได้นะครับสภาวะอย่างนี้จะเกิดอย่างต่อเนื่องแบบนี้เรียกว่าน้ำปริมๆนะล้นไม่ล้นนะต้องคอยซ่อมต้องคอยเอากระสอบทรายไปอุดที่ต่ำเนี่ยครับบริเวณ
อา ค่ะ อืม
สวรรคโลกแล้วก็สุโขทัยเนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้อยู่อีกสามวันนะครับ
อืม
ดังนั้นถัดจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นนะที่เราเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
น้ำเหล่านี้นะครับตอนนี้ได้ถูกผลักไปทางคลองยมน่านนะหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับและบางส่วนถูกเก็บเข้าไปในพื้นที่แก้มลิงต่างๆที่เตรียมตัวไว้แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่แก้มลิงบางระกำนะซึ่งมีพื้นที่ปริมาตรที่สามารถเก็บน้ำได้ถึงสี่ร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะอันนี้ทำงานเต็มที่เลยครับบางระกำรับน้ำแล้วนะฮะคนบางระกำดีใจนะครับเพราะเขาเตรียมตัวพร้อมแล้วเขาเพาะปลูกตั้งแต่เดือนเมษายนและเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ งั้น งั้นแปลว่าเอาอยู่ไหมคะ คุณชวลิตถามตรงๆเลย
อืมอืม
ไม่น้ำท่วมแบบปี ห้าสี่ แน่นอนไหม แค่ สาม วันนี้แล้วจบ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ครับก็คือปริมาณนี้นะฮะสามารถกระจายตัวอยู่ในแก้มลิงนะฮะและสามารถอัดน้ำเข้าในพื้นที่ชลประทานได้นะครับก็ถัดไปก็คงจะมีมาบางส่วนนะที่จะมาท่วมพิจิตรมากขึ้นนะครับพิจิตรแล้วก็จะไหลมาถึงนครสวรรค์นะก็หยุดอยู่ที่เพียงนครสวรรค์เท่านั้นนะครับไม่มีการที่จะเลยชัยนาทลงมาเรียกว่าไม่ได้ผ่านเขื่อนเจ้าพระยาลงมาครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับคุณชวลิตครับถามเพิ่มเติมอย่างนี้ครับมีการพูดบอกว่าในช่วงปีห้าสี่หลังน้ำท่วมเนี่ยจะมีการใช้จ่ายบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ สองถึงสาม ล้านล้านบาทตอนนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งมีการหยิบยกขึ้นมานะครับต้องถามว่าในช่วง สิบสาม ปีที่ผ่านมาเราได้มีการทำอะไรไปบ้างและเราจำเป็นต้องมีการบริหารน้ำจัดการน้ำทั้งระบบใหญ่ๆอีกหรือไม่อย่างไรครับ
ตอนนี้ที่ได้ทำไปนะครับก็มีเรื่องระบบแก้มลิงนะฮะระบบแก้มลิงนี่ทำไปเสร็จเรียบร้อยในสิบกว่าปีนี้นะครับทำให้สามารถเอ่อเก็บน้ำนะเก็บน้ำเรียกว่าอมน้ำไว้ซับน้ำไว้นี่ได้หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยล้านลูกบาศก์เมตรนะไอ้ที่ทำแล้วเสร็จแล้วนะฮะทำแก้มลิงขนาดใหญ่นะเรียกว่าแก้มลิงขนาดยักษ์เลยก็ได้นะครับรวมสิบเอ็ดแห่งฮะเก็บน้ำได้
อือฮึ
หนึ่งพันหกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรอันนี้เป็นอันที่หนึ่งนะครับในช่วงสิบปีที่ผ่านมาที่ได้ทำไปอันที่สองนะครับได้ก่อสร้างคลองนะฮะเพื่อระบายน้ำจากบางบานลงมาที่บางไทร
อืม
ก็เพื่อที่จะลด ขนาดน้ำท่วมลดความรุนแรงของน้ำท่วม ของเมืองอยุธยาของเราลงไปได้นะครับอันนี้ประเด็นที่สองนะครับประเด็นที่สามได้มีการขยายคลองชัยนาทป่าสักนะครับอันนี้งานยังไม่แล้วเสร็จนะ
ค่ะ
อ่า
ครับขยายคลองชัยนาทป่าสักจากเดิมเนี่ยเป็นคลองส่งน้ำนะฮะขนาดก็สูงสุดก็ประมาณสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้ขยายเป็นแปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะขยายเกือบสามเท่านะการก่อสร้างยังไม่เสร็จนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ยังติดขัดอยู่แล้วส่วนที่สี่นะที่ยังไม่ได้งบประมาณก็คือการผันน้ำต่อนะจากแม่น้ำป่าสักลงสู่อ่าวไทยนะครับอันนี้งานออกแบบแล้วเสร็จนะครับกำลังรับฟังความคิดเห็นประชาชนแล้วก็รองบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นก็
อืม
สามารถมาทำส่วนนี้ต่อได้เลยเพื่อว่าจะผันน้ำนะไม่ให้น้ำผ่านจังหวัด สิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพมากเกินไป
อืมค่ะ แปลว่านับจากนี้งบประมาณเดิมที่ใช้อยู่พอไหมคะเห็นรัฐบาลล่าสุดบอกว่าห้าถึงหก
อืมอืม
ล้านล้านต้องนำมาใช้เพิ่มจริงๆแล้วในฐานะที่คุณชวลิตทำงานอยู่ตรงนี้เรามองว่า สามสี่ สเต็ปเมื่อสักครู่ที่เล่าไปที่มีบางส่วนยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าในการแก้ปัญหาระยะยาวแบบยั่งยืนหรือจำเป็นต้องมีส่วนไหนเพิ่มเติมที่รัฐบาลต้องรีบทำเพราะว่าล่าสุดมีความกังวลใจกรุงเทพมหานครจะจมบาดาลด้วยเนี่ยค่ะ
อ่า
ครับ สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็ต้องทุ่มเทงบประมาณนะครับไปที่เรื่องการเร่งรัดนะเร่งรัดการก่อสร้างคลองผันน้ำจากชัยนาทมายังเขื่อนพระรามหกนะครับซึ่งอยู่ระหว่างก่อสร้างและได้งบไปไม่ถึงครึ่งนะครับอันที่สองก็ต้องเร่งรัดเรื่องการก่อสร้างจากเขื่อนพระรามหกลงสู่ทะเลนะครับส่วนนั้นนี่ส่วนนี้นี่ยังไม่ได้เวนคืนที่ดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องมาเร่งรัดสองส่วนนี้นะเพื่อที่จะเอาน้ำจากชัยนาทนะครับลงสู่อ่าวไทย
อืม อืม
ก็เป็นแม่น้ำเรียกว่าทำให้น้ำที่จะผ่านสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีและกรุงเทพรวมทั้งสมุทรปราการนี่ลดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับคราวนี้ถ้าพูดถึงว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วนะในส่วนที่กรุงเทพจะจมหรือเปล่านะครับอันนั้นมันอยู่ที่เรื่องภาวะโลกร้อนนะพวกเราช่วยกันหรือยังนะในการที่จะลดภาวะโลกร้อนนะครับเพราะว่าจากการคิดนะจากแบบจำลองนะครับอีกยี่สิบหกปีข้างหน้านะระดับน้ำทะเลสูงขึ้นแน่นะครับทุกวันนี้สูงขึ้นอยู่แล้วนะครับปีละสามมิลลิเมตรนะครับและการคำนวณนี่พบว่าอีกยี่สิบหกปีข้างหน้า
ค่ะ อืม
ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ
โอ้ครับ
อืม
แน่นอนเลยว่าคันกั้นน้ำต่างๆนี่นะถ้าจะใช้วิธีแบบยกคันกั้นน้ำนะฮะคันกั้นน้ำจะต้องยกสูงขึ้นอีก เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่สูงขึ้นเฉยๆมันต้องอ้วนออกด้วยนะฮะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ
ครับ
อืม
ต้องหาวิธีการอื่นนะมา มาทำร่วมกันนะที่จะแก้ไขปัญหากรุงเทพจมน้ำครับ
ครับ
อืม ค่ะค่ะ
นะครบถ้วนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณชวลิตครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับดรวิทย์คุณเฟิร์นและท่านผู้ชมครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณชวริตจันทรรัตน์นะคะ กรรมการและผู้เชี่ยวชาญเรื่องน้ำ บมจ. ทีม Consulting Engineering and Management หรือว่าทีม G นะคะ ก็จริงๆชัดเจนนะคะว่าถ้าดูภาวะวันนี้น้ำมากหรือเปล่า ต้องบอกว่าไม่ได้มากกว่าปกตินะคะ ก็เฉลี่ยเนี่ยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในบางพื้นที่ทั้งภาคเหนือ แล้วก็ภาคอีสานด้วยซ้ำนะคะ มีแค่ภาคตะวันออกที่ตัวน้ำเนี่ยมากกว่าปกติ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นคือคุณชวลิตใช้คำว่าร่องฝนคงตัว พูดง่ายๆก็คือมันตกที่เดิมอะค่ะ คือน้ำเหมือนเดิมนะ แต่มันดันไม่เลื่อนไปจังหวัดต่างๆนะคะ ดังนั้นพื้นที่ที่เห็นเนี่ยก็คือตัวเชียงราย ตัวน่านนะคะ ก็เลยรับน้ำมากนะคะ แล้วก็ติดต่อกันในพื้นที่เดิมสูงทีเดียวนะคะ ตอนนี้บางระกำรับน้ำและมีแก้มลิงมีชลประทานไหลมาพิจิตรคาดว่าจะจบนครสวรรค์นะคะ ไม่น่าเกิดเหมือนปี ห้าสี่ ตอนนี้แก้มลิงทำไปแล้ว ซับน้ำไป หนึ่งพันหกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร คลองระบายน้ำรับความรุนแรงไปแล้วที่แถวบางไทร แล้วก็มีเรื่องของการขยายคลองนะคะ สิ่งต้องเร่งทำก็คือตัวคลองผันน้ำชัยนาทกับเขื่อนพระรามหกที่ลงทะเลนะคะ แล้วก็กรุงเทพมหานครเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นน้ำรอบนี้น่าจะเอาอยู่ถ้าฟังจากคุณชวริตนะคะ แต่ถามว่างบต้องลงไปไหมต้องลงไปเพิ่มเติมบางส่วนที่เมื่อสักครู่บอกไป แต่ว่ากรุงเทพมหานครอีกเรื่องหนึ่งต้องทำอีกแบบหนึ่งเพราะว่าน้ำทะเลจะสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตรเลยนะคะ
อืมนะฮะ
อืม
ผมก็เจอท่านทุกครั้งที่น้ำมา
ค่ะแต่ท่านทำตลอดนะ
<laughs> มากับน้ำนะ
น้ำมาไม่มาท่านก็ทำอยู่เออ
อ่าถูกต้อง ก็ดีเพราะว่าได้ฟังว่า สิบสาม ปีเราทำอะไรกันบ้างนะครับจริงเราก็ทำไปทีละน้อยเพราะว่าไม่เกิดน้ำท่วมใหญ่เราจะคิดว่าไม่มีอะไร
ใช่ อืม
นะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ